สวัสดีครับสาระพันคลิปมาประกอบเวฟ110เวฟ100กันต่อนะครับ คลิปสุดท้ายนะครับ <coughs> ขอบคุณคอมเมนต์เข้ามานะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะครับในช่างหรือใครก็แล้วแต่ที่กำลังสนใจกำลังประกอบเครื่องยนต์นะครับ จะได้ดู ชิ้นส่วนเหลือน้อยนะครับตอนนี้เราจะประกอบโซ่ราวลิ้นตั้งมาร์กนะครับ ก่อนอื่นมาดูช่องทางการหล่อลื่นของน้ำมันเครื่องของเวฟ100นะครับเป็นเครื่องยนต์ยอดนิยมนะครับ สตาร์ทติดง่าย ทนทานนะครับ การออกแบบของวิศวกรมีส่วนในเรื่องของความทนทานนะครับ เดี๋ยว เท่าที่ดูนะครับ เดี๋ยวค่อยดู น้ำมันเครื่องดูน็อตก่อนนะครับการประกอบน็อตแต่ละตัว น็อตขันฝาสูบขันเสื้อสูบล็อกเสื้อสูบนะครับ Honda เขาก็ทำเฉพาะออกมา ก็จะมี ตรงที่หัวก็จะเป็นหัวแฉกนะครับ เป็นหกเหลี่ยมแต่ว่ามีหัวแฉก แตกต่างจากน็อตทั่วไปนะครับใส่ให้ถูกตัวนะครับ ขันเสื้อ ตัวที่ขันเสื้อสูบจะยาวกว่านะครับ ลักษณะหัวน็อตเหมือนกันเห็นไหมครับมี ให้ขันไขควงออกแบบมาเพื่อยังไงครับเพื่อไขควงแฉกจะได้ขันได้ด้วยนะครับ ยาวต่างกันก็คือเวลาจะใส่วัดดูนะครับ ทาบดูอย่างนี้เลยก็คือไม่โผล่ มาเจอ จานไฟก็โอเคนะครับตรงนี้จะสั้นหน่อยฝาสูบ น็อต2ตัวนะครับ การหล่อลื่นของน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเป็นโซ่หล่อลิ้นนี่ ทิศทางของน้ำมันเครื่อง จะออกมาจากการสะบัดของเฟืองเกียร์นะครับ ออกมารูนี้แล้วก็มาโดนโซ่หล่อลิ้นด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ด้านล่างนะครับเฟืองตัวนี้วิดศาสตร์ขึ้นมานะครับเฟืองปั๊ม เพียงพอนะครับ โซ่ล้อลิ้น ใส่ หากมีการโอเวอร์ฮอลเครื่องอย่างนี้ก็คือ เปลี่ยนได้เลยแต่ จะเช็คดูก่อนก็ได้นะครับกับของใหม่ก็คือวัด ความยืดนะครับจะต่างกันอยู่ประมาณ4 มิล 5 มิลนะครับก็ยืดมากแล้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ กลไก ตัวดันโซ่ อัตโนมัติดันโซ่ล้อลิ้นอัตโนมัติ นะครับ ก็จะมี กระเดื่อง กดโซ่นะครับ กลไกตัวนี้ นะครับเป็น กระบอกไฮดรอลิกนะครับ น้ำมันไหลได้ทางเดียวนะครับ ถ้าน้ำมัน เติมเข้าไปในช่องนี้ตัวนี้โดน machine มาให้พอดีพอดีนะครับ เสื้อสูบอลูมิเนียม ให้พอดีกับกระบอก นะครับ ยางกระบอกดันโซ่ล้อลิ้นตัวนี้ก็ต้องถ้าชำรุดก็เปลี่ยนนะครับมียางอยู่บนหัว กระบอกนะครับเพื่อจะมาดันกระเดื่องขากระเดื่องตัวนี้ น้ำมันเมื่อเติมเต็มก็จะดัน กระบอกขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับ โดยที่ ไม่ออกแรงมากนักเป็นซอฟต์นะครับนุ่มนวล ตรงนี้ตรงปลายกระเดื่องก็จะมียางกดโซ่นะครับ ของเก่าถ้ามันเสร็จก็ ไม่ต้องไปใส่นะราคาไม่กี่ตังค์เปลี่ยนได้เลยนะครับ ยางกดโซ่ นี่นะครับ ยางกดโซ่ยางกลิ้งโซ่ออเดอร์มาใหม่เลยนะครับ สภาพของเก่าอย่างนี้นะครับ ยางกลิ้งโซ่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราประกอบอย่างอื่นเสร็จแล้วอันนี้สามารถประกอบทีหลังได้ยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับโอลิงกันน้ำมันตัวนี้บางทีไม่มากับประเก็นชุดใหญ่ ก็ใช้กาว แทน พอได้นะครับไม่รั่วโอลิงจานไฟ โอลิงจานไฟก็ พอได้นะครับทากาวทีบอลช่วยนะครับ หรือถ้าจะออเดอร์มาเปลี่ยนก็ได้นะครับตัวนี้ไม่ค่อยรั่วนะครับ ซีลแต่ว่าซีลต้องเปลี่ยนนะครับซีลจานไฟตัวนี้ออเดอร์มาแล้วนะครับ เมื่อน้ำมันเครื่องแห้งก็จะร้อนแล้วก็แข็งตัวนะครับการยืดหยุ่นไม่ได้ โอกาสที่น้ำมันเครื่องจะรั่วนะครับทำให้เราต้องมาแก้งาน นะครับเปลี่ยนไปเลยนะครับ30 บาท40 บาท มีอะไรอีกครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูแล้วก็อธิบาย ตั้งแต่น้ำมันเครื่องขึ้นมาฝาสูบยังไงนะครับ นี่นะครับฝาปิด แคมชาร์ป มีหน้าที่บังคับทิศทางน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ น้ำมันเครื่องถูกปั๊มขึ้นมาตามเสาเสื้อ ข้างขวาตัวล่างนะครับก็คือเสานี้ที่ใส่แหวนทองแดงนะครับ ก็จะส่งขึ้นมามาเจอแหวนทองแดงนี้ไม่มีที่ไปแล้วนะครับ วิ่งมาเจอ ฝาตัวนี้ก็จะเปลี่ยนทิศทาง ขออภัยครับ เมื่อไปโดนกล้องนะครับ ฝานี้ก็จะเปลี่ยนทิศทางน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ออกรูนี้นะครับเห็นเสาเสื้อไหมครับ น้ำมันเครื่องปั๊มขึ้นมาออกรูนี้แล้วก็ มาเจอฝานี้นะครับ ไหลเข้ามา ตรงกลางเข้าไปใน เลี้ยงแคมชาร์ปนะครับ แคมชาร์ปก็จะเจาะรูที่ เสียดสีกับกระเดื่องกดวาล์วนะครับแล้วก็สะบัดน้ำมันเลี้ยงทั้งหมดบนฝาสูบ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไหลคืนกลับไป มีช่องให้ไหลคืนกลับไปนะครับ ฝาครอบวาล์วใส่โอลิง ธรรมดาแล้วอย่าขันแน่นนะครับขันแค่แตะๆนะครับ การขันแน่นคือไม่เข้าใจนะครับโอลิง สูงขึ้นมาหน่อยนี่กันน้ำมันอยู่ ไม่ต้องไปแน่นมากนะครับฝาครอบวาล์ว ฝาครอบตัวนี้มีปะเก็นนะครับใส่ให้ถูก ก็คงไม่ยากอะไรนะครับ ก็คือเปลี่ยนทิศทางน้ำมันเลี้ยงฝาสูบเฉยๆนะครับ ครับเมื่อล็อกน็อตแน่น2ตัวแล้วก็ยังมีน็อตอีกตัวหนึ่งสำหรับ ส่งข้ามไปนะครับ ทะลุแคมชาร์ปเลยนะครับ ไปขันฝาปิดด้านโน้นนะครับM6 นะครับ ตัวนี้จำเป็นจะต้องมีแหวนอลูมิเนียมหรือทองแดงนะครับตัวนี้กันน้ำมันจะรั่วตรงนี้นะครับ เป็นการล็อก3ตัวนะครับ เอาละครับขันน็อตอย่างอื่นเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะใส่โซ่ราวลิ้นเดี๋ยววัดดูว่าของเก่ากับของใหม่นะครับ ของเก่ากับของใหม่ยืดต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้แกะกล่องนะครับ อาจจะใช้ ประแจห้อยดูหรือน็อตห้อยดูนะครับ จะเห็นความยืดนะครับจัดข้อให้เสมอ เห็นไหมครับ ประมาณ4 มิล 5 มิลนะครับ ซึ่งหย่อนมากมีผลนะครับกระทบตีเสียงดังนะครับ เปลี่ยนนะ ยางกิ้งโซ่ เปลี่ยนด้วยนะครับ นะครับใส่ข้อเหวี่ยงแย่เข้าไปด้านนี้ หรือจะแย่จากข้างบนแล้วแต่ถนัดนะครับ เดี๋ยว ยางกิ้งโซ่ใส่ทีหลังก็ได้นะครับเดี๋ยวเอาโซ่ระลิดเข้าไปก่อนนะครับ โซ่ระลิ้นรู้สึกจะใส่ด้านเดียวนะครับได้ก็คือใส่ข้อเหวี่ยงก่อนนะครับเพราะข้อเหวี่ยงยาว ใส่โซ่ระลิ้นเข้าไปแล้วครับก็
ไม่ยังหรอกลองยาถึงอย่างนี้ เราที่นี่
ใส่โซ่เสร็จนะครับก็ สังเกตลิ่มชี้ไปด้านบนนะครับก็คือลูกสูบขึ้นสุดนะครับ เหมือนกันกับ Mark T นะครับ ลิ่มตัวนี้จะบอกนะครับลูกสูบขึ้นสุดต่อไปใส่เฟืองโซ่ระลิ้นนะครับ ดึงเทคนิคนะครับเทคนิคดึงโซ่ระลิ้นให้สุดนะครับ หลังจากลิ่มอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วนะครับดึงให้สุด ก็จะเห็นข้อสุดท้ายนะครับที่อยู่บนสุดนี่คือให้ตรง mark นะครับ ข้อนี้นะครับให้ตรง mark หรือไม่ตรงก็ไปไม่ไกลนะครับใกล้เคียงแล้วค่อยเขี่ยอีกรอบหนึ่งนะครับที่เฟืองโซ่ราวลิ้นจะมี mark วงกลมมองเห็นไหมครับ ให้เจอให้วงกลมตรงนี้นะครับ ไป ใส่เข้าไปตรงข้อสุดท้ายบนสุดเลยนะครับ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเดี๋ยวเขี่ยด้วยไขควงแบนอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เอาละครับ ลิ่มตรงนะครับ mark ตรงนี้ตรงนี้จะมีบากนะครับ ตรง เสื้อฝาสูบจะมีบากแล้วก็วงกลมตรงเฟืองโซ่ราวลิ้นตรงอันนี้คือ ลูกสูบขึ้นสุดนะครับวาล์วเป็นอิสระนะครับล็อกน็อตนะครับ2ตัว แล้วค่อยมาใส่กระเดื่อง กดโซ่ราวลิ้นนะครับ อันนี้โซ่ใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปใส่กระเดื่องกดโซ่ราวลิ้นนะครับพร้อมยาง กดโซ่นะครับ อ๋อลืมไปครับใส่ยางกลิ้งโซ่ก่อนนะครับ เห็นไหมครับลืม น็อตยางกลิ้งโซ่ก็จะเป็นแบบนี้มีแหวนกันรั่วด้วยครับแหวนอลูมิเนียมหรือทองแดงนะครับหล่อลื่นน้ำมันเครื่องนิดนึงนะครับ ที่ยางกลิ้งโซ่นะครับที่รูกลางนี่นะครับ เมื่อจะใส่ยางกลิ้งโซ่นะครับก็เลยต้องถอดเฟืองก่อน ยังอยู่ฟันเดิมไม่เป็นไรนะครับถอดออกก่อนนะครับแล้วก็ใส่ดันเข้าด้านนี้เลยเพราะว่ายางกลิ้งโซ่ยืดหยุ่นได้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็ประคองใส่น็อตนะครับ
บอกมาให้เขาจะมาเอาหลานแต่ว่าคันบ่มีน้ำผึ้งอย่ามาเอาเพราะว่าเด็กน้อยสอง
เอาละครับเช็ค mark อีกรอบนะครับ ลิ่มชี้ขึ้นมาด้านบนลูกสูบขึ้นสุด mark เฟืองโซ่ราวลิ้นตรงนะครับ ตอนนี้วาล์วเป็นอิสระนะครับ ต่อไปใส่กระเดื่อง กดวาล์วนะครับ ใส่ยางกดวาล์วนะครับ เดี๋ยวต้องใส่ ยางกดไปด้วยนะครับเดี๋ยวใส่ไม่ได้ หล่อลื่นด้วยน้ำมันเครื่องเล็กน้อยนะครับ ตรงน็อตตัวนี้นะครับเบอร์17นี้นะครับล็อกให้แน่น แน่นแล้วโยกดูเป็นอิสระนะครับ ต่อไป กระบอกดันโซ่ราวลิ้น อัตโนมัติ ก็จะดันขึ้นมาแบบนี้ ใส่สปริง ดันขึ้นมาครับ น็อตปิด จะมีแหวน กันรั่วน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ เวลาถอดผิดนะครับก็ใส่ตามลำดับนี้นะครับ บางท่านอาจจะถอดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนึกว่าน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ใช่นะครับ สามารถหยอดน้ำมันเครื่องเข้าไปในกระบอกดันโซ่ราวลิ้นได้เลยนะครับ น็อตตัวนี้คือน็อตเติมน้ำมันเครื่องนะครับเบอร์10น็อต M6 เบอร์10ตัวนี้ กรณีลองเครื่องยนต์ใหม่ๆนะครับถอดหยอดน้ำมันตรงนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราหยอดเผื่อไว้เลยไม่ต้องรอให้ปั๊มส่งมานะครับ ตอนนี้มั่นใจล็อกแน่น ฝาปิด ซีลจานไฟตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับแข็งตัวแล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่ ซีลจานไฟเบอร์10 30 18.9 หนา 5 มิล ตรงจานไฟจะมีโอลิงทากาวหน่อยครับ กันรั่วนะครับหน้าสัมผัสนี้ต้องสะอาดนะครับ หลังจากทากาวแล้วก็นะครับทั้งโอลิงแล้วก็หน้าสัมผัสน็อตโอลิงตัวเล็กกันรั่วน้ำมันนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าไม่มี ติดมากับประเก็นชุดใหญ่นะครับ ใช้หัวระเบิด สกรูเป็นเตเปอร์แบบนี้นะครับ ขันให้แน่นนะครับ ล็อกให้แน่นหน่อยมั่นใจหน่อยนะครับ เอาละครับน้ำมันออกไปไหนไม่ได้แล้วครับน้ำมันเครื่อง ต่อไปก็ ประกอบล้อแม่เหล็ก ใส่ตามริมเฉยๆครับทุกอย่างลงล็อกหมดแล้วนะครับมาร์กตรงหมดแล้ว ปิดฝานะครับ ก็เป็นอันว่าจบ การประกอบเวฟ110เวฟ100นะครับคล้ายๆกันเหมือนกันไม่มีอะไร แตกต่างมากนัก ปัญหาต่อไปที่น่าจะเจอก็คือการปรับส่วนผสมของน้ำมันที่คาร์บูเรเตอร์นะครับ เครื่องยนต์จะออกอาการ อย่าลืมเติมน้ำมันเครื่องนะครับท่อหายใจอยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะมีอาการเพราะว่าลูกสูบใหม่ การสิ้นเปลืองไม่ต้องการน้ำมันเยอะ ส่วนผสมหนาน้ำมันเข้าไปเยอะเร่งไม่ได้นะครับ ปรับปรุง ปรับอัตราส่วนการผสมของน้ำมันก็ ยังไงถ้ามีปัญหาก็จะลงอีกคลิปหนึ่งสำหรับคลิปการประกอบเวฟ110เวฟ100ก็ขอจบแค่นี้น่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้เพื่อนๆแฟนคลับทุกท่านที่ติดตาม สาระพันคลิปแฟนคลับที่เปิดร้านนะครับทั้งนอกและในต่างประเทศนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
จบ